นึ่งข้าวเหนียวแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้แม่จะกินอะไรเย็นนี้ดินเนอร์ วันนี้แม่จะกินแจ่วปลา ปลาอะไรก็ได้ค่ะจะเอาอันนี้เป็นปลา sea bass นะคะ เนื้อดิเนื้อเลิศมาก อะไรก็ได้ปลาอะไรก็ได้ค่ะ แม่จะมาตำแจ่วค่ะ อยากกินแจ่วปลาข้าวเหนียวเด้อ ปลาก่อนนะคะ air fry เก่ามากเพราะว่า2-3 ปีแล้ว <laughs> สวรรค์จ้ะทุกคนข้าวเหนียวสุกแล้วจ้ะแม่ เปิดหม้ออู้ควันควันสวยงามมากจ้ะแม่ เสร็จแล้วคั่วพริกคั่วกระเทียม หัวหอม แล้วก็มะเขือเทศ สูตรนี้สูตรของแม่นะคะ ใส่แบบมะขามด้วยนะคะ คนเพชรบูรณ์ต้องมีมะขามค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ คั่ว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 ค่ะ ปลากำลังย่างอยู่นะจ๊ะ นินจาสาวฮาตาลิ <laughs> นินจาสาวฮาตาลิกำลังย่างปลาอยู่ค่ะ <laughs> ปลาสุกแล้วค่ะทุกคนก็มาตำกันเลยค่ะขอโทษ <laughs> ขออภัยในความหม้อดำนะคะ มา3 ปีมาแล้วค่ะมันนานเวอร์ตามกระเทียมพริกหอมตำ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 ค่ะเอาปลาลงค่ะ แล้วก็ตำปลาลงไปค่ะอุ้ยควัน เอกงานนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะปลาร้าเอาค่ะมะนาวจ้าแจ่วข้าวเหนียว กุนเชียงทอดผักเยอะๆ กินข้าวค่ะทุกคน